ทองฟินแลนด์ครับ รายงานเหนือรายงานตัวครับ
สวดสวดปาดคนผู้หล่อรอบ่แม่ รออยู่เนาะปาดอ่ะพี่หมีบันนี้เอื้อยใหญ่เฮารายงานเหนือรายงานโต
สวัสดีค่ะหมอลำมีนันทิดา แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ขอบคุณครับแล้วละตีคือเอาหน่อยแท้ <laughs> ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
กระชับกระชับมือนี่กระชับเวลาบ่หลาย
กระชับเวลาเวลาเฮาบ่ค่อยหลาย
อ่าฮะ
นะครับเอาเอื้อยใหญ่ผ่านพ้นไปบัดนี้น้องสาวลาเอ้ยน้องสาวลาบ่ผมลืมเจ้าของตัวนี้โอ้ยหาขวบมึงเอ้ยสวัสดีครับผู้บ่าวหมอลำซิ่งครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแท็กเด่นพ้นตนแก้วแสงทองฟินแลนด์ครับสวดสวดทำไมพี่น้องเปลี่ยนจากเสียงปรบมือเป็นผู้ละเศร้าคือเสได็หลายลอยอยู่นะ
เจ้าของละ
แม่
แม่ <laughs> เอ้าน้องสาวลาเฮาบัดนี้
อ่า เจ้าของวันเกิด
แมน
สวัสดีค่ะ น้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ได้มาไล่หลายๆแนวสีเลี้ยงตีหน่อยอ้ายแน่เด้อ
ว้า
โอ้ยมาที่จะของยังมาเลี้ยงหมูจักเทือมือในซีเรียงอยู่ดอก
บ่ทันฮอดวันเกิดอยู่เนาะ
เออ
เออ
อย่าเถียงกันไทยอุบลอย่าเถียงกัน
เออ
เจ้าของเกิดก่อนก็สิเลี้ยงอ้ายต้องผู้เกิดรุ่นก็ต้องเลี้ยงผู้ใหญ่ตัว
แมน
เอออ้ายเฒ่าแล้วเลี้ยงอ้ายแน่
โอเค โอเคสนะมันเขาเอิญเพิ่นเฒ่ามาจังหนึงหนนะ
เออ
อืมเฒ่าแต่แขวดอกแอวยังไว้คือเก่าอืมเอาผู้ต่อไปบาดนี้
ครับ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ ขอบคุณมาไล่จากแม่แม่ๆน้ำเด้อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณมาลัยจากทุกบ้านนะคะ
เสียงเซ็กซี่มากเลยอะ
ครับผมสวัสดีครับผมเตลังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับผม
ลูกไส้ล่ะพ่อใหญ่สาธิต
ครับ
แมน
ป่าหมู
ลูกคนที่ยี่สิบแปดนะ
ไว้
เอาขึ้นหลายได้
เว้าบาปเพิ่นเด้อ
โอ้
เจ้าหน่อยแล้วก็สิไม่จดหมายหน่อยมาเด้เจอกันที่ชั้นศาลนะสิวะนะ
ว้า
สวัสดีค่ะ น้องแน่แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขอบคุณมาลัยจากพี่ชบา พี่อู๊ดพี่ไม้นะคะ แล้วก็พี่อ้อยบ้านทางน้องไม้แล้วก็พี่พี่แม่แม่ๆทุกๆบ้านด้วยนะคะ
อู้ดอกไม้กับสีปากมาเข้ากันดีแท้
ใส่ละ
เออเออเออเอา
ใครอยู่ดอกปากม่วงบ่แม่นตาม่วง
เออ
ขั้นตาม่วงมันสิคือถือโซกขุมตาเออสี
แต่เราก็สวยเด้
สีม่วงนี่เซ็กซี่แล้ว
แมน
สุดยอด
น่ารัก
เออ
โอ้ยเห็นตุ้มหูแล้วไฟคืออยากกินบักแตงโม
แมนอีหยังล่ะ
นั่นเดียวตุ้มหูเล่านะเบิดและบ่ศิลปินเฮาเบิดและบ่
ยังได้เลย
ยังบ่เบิดอีก
ยังเหลืออยู่ผู้หนึ่ง
ปาดขนมาคักมาแน่แท้
สีมาผู้หนึ่งจังใด
ฮะ
กองอาญะอยู่หลังเวทีสีมาผู้หนึ่งจังใด
บอผู้หนึ่งน้องน้อย
อ๋อผู้หนึ่งน้องน้อยอีกอีกสองสามคนเด
เออ อีกสองสามคนก็ยังอีกอยู่
อ๋ออ้าวเดี๋ยวช่วงนี้ครับเวลาเขาบอกค่อยหลายนะครับเดี๋ยวน้องพาพี่
เออ ครับ